วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกสิบเจ็ด นี้แล้วนะครับ ที่นายกเศรษฐาจะนำทีมแถลงรายละเอียดทั้งหมดของดิจิทัลวอลเล็ตครับ เนื้อหาสำคัญก็คือเรื่องของสินค้าที่เราสามารถใช้เงินดิจิทัลซื้อได้ รวมไปถึงการแจ้งวันลงทะเบียนอย่างเป็นทางการของทั้งฝั่งประชาชนกับร้านค้า เพราะว่าตอนนี้ระบบการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยก่อนจะถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมครับ ทางคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยคลัง บอกว่าไทม์ไลน์ต่อจากนี้ไป เดี๋ยววันที่ สิบ กรกฎาคมจะมีการประชุมคณะอนุกรรมการ เพื่อสรุปรายละเอียดโครงการนี้ จากนั้นวันที่ สิบห้า มีการประชุมของบอร์ดชุดใหญ่ดิจิทัลวอลเล็ตที่มีนายกเป็นประธานครับ แล้วก็จะมีการแถลงในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ เสร็จแล้ววันอังคารที่ สามสิบ กรกฎาคมก็จะมีการนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อให้รับทราบรายละเอียดของโครงการนะครับ คุณเผ่าภูมิยืนยันนะครับ โครงการนี้จะโอนเงินให้ประชาชนใช้จ่ายได้ตามกำหนดเดิม คือช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ ส่วนวงเงินเป็นไปตามเดิมครับ ก็คือ ห้าแสนล้านบาท ไม่ได้มีการปรับลดขนาดโครงการแต่อย่างใด แล้วหลักๆ ก็จะมาจากการใช้งบประมาณปี หกเจ็ด ปี หกแปด ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องตามขั้นตอน ส่วนวงเงินอีกส่วนหนึ่งที่ต้องใช้ในวงเงินของธกส อีก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท ก็มีกรอบระยะเวลาที่ต้องนำเสนอในช่วงที่กรอบวงเงินตามมาตรา ยี่สิบแปด ตามพรบวินัยการเงินการคลังเปิดขึ้นมานะครับ ดังนั้น ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้จับตาดูให้ดีครับ รายละเอียดสุดท้ายจริงๆ ของดิจิทัลวอลเล็ต